เดือนนี้ Mu-X แซง Fortuner ยอดขายร่วงในรอบ สิบเอ็ด เดือน ยอดขายรถ PPV เป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกัน
รถจ๋าสินเชื่อรถออนไลน์ รับรีไฟแนนซ์รถยนต์ รับจำนำทะเบียนรถ ปิดหนี้ที่เก่าให้ฟรี แถมบัตรกดเงินสด สมัครสินเชื่อออนไลน์ได้แล้ว รถจ๋า ดอท คอม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านอยู่กับผมสาริศกับช่องกันณ์ เรสซิ่ง วันนี้เราจะพามาดูยอดขายรถ PPV ในเดือนพฤศจิกายน โดยไฮไลท์วันนี้ครับก็คือ Isuzu Mu-X ครับขึ้นแซง Toyota Fortuner ส่วน Toyota Fortuner ยอดขายร่วงในรอบ สิบเอ็ด เดือน เดินทางเข้ามาสู่ช่วงท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ซึ่งที่ผ่านมาครับเรามีงานใหญ่คืองานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบ หรือ Motor Expo ซึ่งแน่นอนครับว่ายอดจองปีนี้ครับแชมป์ก็ยังตกเป็นของ Toyota เช่นเคยครับ เดี๋ยววันนี้ครับเราจะพามาดูยอดขายรถ PPV ในเดือนพฤศจิกายนว่ามียอดขายเป็นยังไงกันบ้างครับ เริ่มต้นกันที่อันดับ ห้า ครับ อันดับ ห้า ตกเป็นของ Nissan Terra Nissan Terra ครับถือว่ายอดขายไม่ค่อยจะสู้ดีนะฮะ Nissan Terra ครับมียอดขายในเดือนพฤศจิกายนเพียงแค่ เจ็ดสิบแปด คันเท่านั้น เรียกได้ว่า Nissan Terra ครับอยู่ในช่วงของท้ายโมเดลครับ สิบเอ็ด เดือนของ Nissan Terra มียอดขายเพียงแค่ หนึ่งพันหกสิบสี่ คันเท่านั้น ส่วนแบ่งการตลาดของ Nissan Terra มีเพียงแค่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่แตกต่างจาก Nissan Navara ที่มียอดขายร่วงเช่นเดียวกันนะครับ แฟนๆ Nissan ต้องเอาใจช่วยกันหน่อยนะครับ ขยับมาดูที่อันดับ สี่ ครับ อันดับ สี่ ตกเป็นของ Mitsubishi Pajero Sport เดือนพฤศจิกายน Mitsubishi Pajero Sport มียอดขายอยู่ที่ สี่ร้อย กับอีก หก คัน เรียกได้ว่า Mitsubishi Pajero Sport ครับยอดขายยังดีแบบต่อเนื่องครับ มาดูยอดขาย สิบเอ็ด เดือนของ Mitsubishi Pajero Sport นะครับมีมากถึง สามพันเก้าร้อย กับอีก สามสิบ คันนะครับ ส่วนแบ่งการตลาดของ Mitsubishi Pajero Sport อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขยับมาดูที่อันดับ สาม ครับ อันดับ สาม ตกเป็นของ Ford Everest Ford Everest ครับมียอดจองในเดือนพฤศจิกายนอยู่ที่ แปดร้อย กับอีก ห้า คัน เรียกได้ว่ายอดจองยังดีเลยทีเดียวครับสำหรับ Ford Everest Ford Everest ถือว่าเป็นน้องใหม่สุดครับในกลุ่มของรถ PPV ครับยอดขาย สิบเอ็ด เดือนของ Ford Everest อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กับอีก แปด คัน ส่วนแบ่งการตลาดของ Ford Everest อยู่ที่ สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยอดขายยังดีแบบต่อเนื่องนะครับสำหรับแบรนด์ Ford นะครับ เดี๋ยวเราขยับมาดูที่อันดับ สอง ครับ อันดับ สอง ตกเป็นของ Toyota Fortuner ครับ Toyota Fortuner มียอดขายในเดือนพฤศจิกายนอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย กับอีก ยี่สิบสอง คัน เรียกได้ว่ายอดขายตกจากเดือนก่อนๆมากครับสำหรับ Toyota Fortuner ครับ ยอดขายตกมากสุดในรอบ สิบเอ็ด เดือนเลยก็ว่าได้นะครับแต่ยอดขาย สิบเอ็ด เดือนครับก็ยังอยู่ที่หนึ่งนะครับสำหรับ Toyota Fortuner โดยมียอดขาย สิบเอ็ด เดือนอยู่ที่ สอง หมื่นสามร้อย กับอีก สิบแปด คัน ส่วนแบ่งการตลาดของ Fortuner ยังเยอะเลยนะฮะมีมากถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แฟนๆ Toyota Fortuner ต้องมารอลุ้นว่าปีนี้ Toyota Fortuner จะแชมป์หรือไม่ เพราะที่หนึ่งที่เราจะพูดถึงนี้ก็มาแรงกันทีเดียวครับ ก็คือ Isuzu Mu-X Isuzu Mu-X ครับมียอดขายเดือนพฤศจิกายนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย คันแบบเป๊ะๆเลยนะครับ ซึ่งขึ้นแซงครับสำหรับ Isuzu Mu-X ในเดือนพฤศจิกายนครับโดยดีไซน์ของ Isuzu Mu-X ครับเรียกได้ว่าสวยแล้วก็เรียบหรูเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Isuzu Mu-X ครับขยับมาดูยอด สิบเอ็ด เดือนของ Isuzu Mu-X ครับยังถือว่าเป็นรอง Toyota Fortuner ครับโดยยอดขายของ Isuzu Mu-X สิบเอ็ด เดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย กับอีก สามสิบเอ็ด คันครับส่วนแบ่งการตลาดครับยังสูสีกับ Toyota Fortuner ครับเพียงแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเท่านั้นนะครับสำหรับ Isuzu Mu-X มีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับต้องรอลุ้นกันว่าระหว่าง Isuzu Mu-X กับ Toyota Fortuner ใครจะเป็นแชมป์ในปีนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับยอดขายรถ PPV ในเดือนพฤศจิกายนและยอดขายรวม สิบเอ็ด เดือนที่เรานำมาฝากท่านผู้ชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องกันเลซิ่งพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
รถจ๋าสินเชื่อรถออนไลน์ รับรีไฟแนนซ์รถยนต์ รับจำนำทะเบียนรถ ปิดหนี้ที่เก่าให้ฟรี แถมบัตรกดเงินสด สมัครสินเชื่อออนไลน์ได้แล้ว รถจ๋า ดอท คอม